สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาโชว์ผลลัพธ์ของการที่เราใส่จุลินทรีย์สีแดงนี้นะคะ คือพลังมันเยอะแล้วมหาศาลมาก แปลกใจมาก อันนี้ต้นมะม่วงต้นนี้ทดลองสิบวันนะคะ แค่สิบวันเองนะ แต่เราใส่จุลินทรีย์สีแดงแบบนี้นะคะ ไป หนึ่งกระเป่งเลยนะ พอทดลองแต่ต้นนี้ปลูกมาจะสิบปีแล้วนะคะ ก็ไม่โต แต่ว่าพอใส่อันนี้นะคะ เป็นหนึ่งกระเป่งเนาะ สิบวันเองนะ ยอดก็ออกพุ่งพังขนาดนี้เลยนะคะ ก็เลยตื่นเต้นมาก ตอนนี้ก็กำลังหัดทำนะคะ ก็สีแดงได้สีแดงบ้าง ได้สีเขียวบ้าง แต่ว่าสีเขียวก็ยังไม่ได้ทดลองเอามาลดนะคะ แต่อันนี้มันเป็นสีแดงก่อนเนาะ หนึ่งอาทิตย์ จากการที่เรา ลองทั้งน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักเห็ด แล้วก็น้ำหมักอันนี้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ตากน้ำ ใส่อาหารนะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าให้ใส่เยอะๆใช่ไหม แต่มันก็เป็นที่แหล่งน้ำใครแหล่งน้ำมันเนาะ แถบบ้านเราคงจะมีสารอาหารเยอะมาก ก็ใส่แค่ดอกเดียวนะคะ ดอกเดียวจริงๆนะ ไข่อะใส่ไข่กับผงชูรส ใส่ไปดอกเดียวจริงๆแล้ว มันถึงจะเป็น มันจะไม่ตกตะกอนนะคะ ทดลองทำไปเก้าวันแล้วนะคะ คือ เจือจางแล้วเจือจางอีกแบบ ตกตะกอนมาโดยตลอดนะคะ ตายมาโดยตลอด อันนี้ไม่ได้เก่งขึ้นมาเองนะ ถ้าถ้าทำขึ้นมาเองนี่จะได้สีเขียวหมดเลย จะไม่ได้สีแดงอันนี้ ซื้อหัวเชื้อ มาจากข้างบ้านนะคะ เขาขายขวดละห้าบาทเนาะ เขาขายขวดละห้าบาทก็เลย เอามาทดลอง เอามาทดลองสิบวันละ สิบวันแล้วก็ใช้ไปสิบขวดละ ใส่ใส่ต้นมะม่วงนี่สามขวดเลยนะคะ สามขวดโพลาริสใหญ่เนาะ สามขวดโพลาริสใหญ่ แต่ที่เราเอามาลองนะ ใส่อาหารเยอะมันก็ตาย ใส่อาหารเยอะก็ตาย แป๊บเดียวก็ตาย เลยรู้ว่าตัวนี้นะคะ บำบัดน้ำได้ดีมาก มันมีคุณค่ากับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะ เราก็เลยจะทำต่อ รู้สึกชอบมาก นี่นะคะ กำจัดขยะได้ด้วยเนาะ มันจะไม่มีพลาสติกอีกต่อไปแล้ว เราก็เดินซื้อตามตามบ้านเลยนะ ตามบ้านทุกบ้านก็จะมีขวดเนาะ ขวดเป๊ปซี่ ขวดอะไรเงี้ย มีเยอะเลย มีเยอะเลยแบบเนี้ย ก็ไปซื้อเด็กๆก็ดีใจด้วยนะ ที่เราไปซื้อ เพราะว่าเขาก็ได้ทำรายได้ไง เราก็เหมือนกับว่า เออ ก็ปลูกฝังให้เด็ก มีนิสัยชอบ เก็บขยะอะไรแบบเนี้ย เด็กๆก็ดีใจ แล้วก็ให้เป็นค่าขนมไป ก็รับซื้อนี่ไม่รู้ถูกหรือแพงเนาะ ซื้อขวดแบบนี้โลละห้าบาทเนาะ กระสอบหนึ่งก็สิบบาท ก็ยังดีกว่าเราไปเดินเก็บนะ เออ แล้วก็เอามาทำ เอามาทำ จากที่ทำน้ำแดงก็มาเป็นน้ำขาว เพราะว่าใส่อาหารเยอะไป แต่มันก็เป็นจุลินยังเป็นจุลินทรีย์อยู่นะ มีกลิ่นเปรี้ยวๆ แต่มันขาว มันก็เหมือนกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวใช่ไหมคะ อะไรแบบนี้ อันนี้สิบวันพุ่งมาก แต่แต่เป็นยอด แต่ถ้าเป็นน้ำหมักเห็ด สิบวัน แต่ใช้น้ำตาลเยอะมากเป็นครึ่งกิโล อันนั้นจะออกช่อ สิบวัน สิบห้าวันจะออกช่อ มันก็คนละอย่างกันไปนะคะ อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าผลมันเป็นแบบนี้ ผลมันเป็นแบบนี้ แต่เราได้สีเขียวมาด้วย สีเขียวเราก็ยังไม่ได้ทดลองเลยค่ะ แต่เดี๋ยววันหลังอ่ะ พอ อี พี เนี้ยทำไปแบบ เก้าวัน สิบวันเต็มๆ กับขุกอยู่กับไอ้อันเนี้ยมันแบบอีหยังวะอะไรเงี้ย ได้มาก็อีหยังวะ มันเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย แบบใช้ไปเยอะมากๆ ใช้ไปเยอะมากๆ แล้วทำมามันก็เดี๋ยวตกตะกอน ตกตะกอนก็ต้องใช้ขวดขยายมากๆ ก็เลยแบบต้องพูดถึงการผลิตขึ้นมาด้วยนะคะ ว่าที่เขาบอกใส่ช้อนหนึ่งเนี่ย บางทีอาหารมันยังเยอะไปเลยนะ มันแค่จางดรอปนิดเดียวแบบกระตุ้นให้มันมีอาหารนิดเดียว แล้วเราก็ใส่น้ำธรรมชาติไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มนี่ไปให้หมดเลย เออ แล้วมันถึงจะเป็น แล้วตากแดดอ่ะก็ไม่ ที่ของคุณครูเราอ่ะ ที่เราซื้อมา เขาตากแดดแรงแดดแจ๋เลยนะ เออ แล้วเราก็มาตากมั่ง ก็ตายค่ะ สรุปแล้วมันก็คือมาดูใหม่ในใน YouTube นี่เขาก็เลยบอกว่า เอ้ยไม่ต้องแดดแรงขนาดนั้น แค่แดดแบบร่มๆลำไรอะไรแบบนี้ มันถึงจะเป็นเนาะ แล้วขวดจริงๆแล้วขวดขุ่นก็เป็นง่ายกว่าขวดใสค่ะ แต่มันอาจจะดูไม่สวยเนาะ เออ ก็ทดลองแล้วทดลองอีก ตอนนู้นก็ยังทำอยู่ค่ะ แต่อันนี้จะเห็นว่าได้เวลาแล้วว่ามันออกยอดแล้ว ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าต้น ต้น ต้นที่ใส่ไป ต้นที่ใส่ไปมัน มันจะออกยอดยังไงมั่ง นี่นะคะ ยอดเขียวๆนี่เนาะ วัดแล้วเป็นศอกเลยนะคะ เท่ากับศอกแขนเรานี่ เท่ากับศอกแขนเรา แล้ว เนี่ย แล้ว แล้วเป็น แล้วเป็นทุกยอด เนี่ย จับยอดไหนก็ ก็เป็นทุกยอดเลย นี่นะคะ มัน มัน มันจะเท่า เท่ากับศอกแขนหนึ่งของเราเลย ยอดอ่อนๆเนี่ย ยอดอ่อนๆเนี่ยค่ะ ความยาวจะเท่าศอกแขนเราเลยนะ สิบวันเท่านั้นนะ แล้วมามาดูต้นนี้ที่เราไม่ได้ลด ไม่ได้ลดจุลินทรีย์นะคะ เห็นไหมคะ นี่มันก็จะเป็นใบแก่นะ ไม่ได้ ไม่ได้โตออกมานะ นี่มันก็จะเป็นใบแก่ ใบแก่ทั้งต้น ไม่ ไม่ได้ออกยอด ไม่ได้ออกอะไรนะคะ ใบแก่ ใบแก่ทั้งยอดเลย ทั้งยอดทั้งต้นอะไรนี่เลย แต่เวลามา แต่พอมาดูต้นนี้ เห็นไหมคะ ยอดอ่อนทั้งหมดเลยอะ ออกยอดอ่อนทั้งหมดเลย มันก็เลยแบบว่า เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์มากๆค่ะ แล้วแบบ แค่จุลินทรีย์หรอ แค่แบบว่าน้ำ น้ำตากแดดหรอ แล้วก็อาหารแบบ อาหารแค่ดอกนิดเดียว นิดเดียว ดอกเดียว หยดเดียวเนี่ยหรอ มันจะทำให้ต้นไม้โตได้ขนาดนี้ แค่คุณแบบเอาน้ำใส่ขวดนะคะ แล้วก็มา ไว้ตากแดดรำไรเนาะ หรือไม่คุณก็ซ้อนกันนะคะ สักสามชั้น เออ น้ำที่ใส่ขวดก็ซ้อนๆกันสามชั้น แต่มันไม่มีคนทำไง อย่างนั้น แต่บางทีเราก็คิดนะคะ การที่เรารดน้ำต้นไม้อะ เยอะๆอะ ที่มันมีผิวหน้าดินอะ โดนแสงอยู่แล้วเนี่ย น้ำมันก็ต้องเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช่ไหมคะ แต่ทีนี้น้ำอ่ะ มัน มันลงสู่พื้นไปหมดไง มันก็ไม่ได้อยู่สังเคราะห์แสงข้างบนพื้นอ่ะ มันก็เลย ไม่ได้มีการสร้างพลังงานอะไร ของใน ของในตัวของน้ำเนาะ อันนี้พอเรามารู้ว่า มันมีคุณค่าแบบนี้ แล้วการที่เราซ้อนๆไว้ที่โคนต้นแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้ดินข้างล่างอ่ะ มันร่มด้วยเนาะ มันก็จุลินทรีย์มันก็ดี มันก็ดีโตต่อไป นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้สวยๆแบบว่า เรียงที่โคนต้นไม้แบบนี้ เรียงที่โคนต้นไม้แบบนี้ กับต้นไม้สวยๆเรียง จะเรียง จะทำเรียงเป็นสีรุ้งเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ